ก็เตรียมลวดไม้ไหวนะคะ ความยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตรไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ทำห่วงไหมพรมขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นเราจะถัก X หุ้มลวดค่ะ เพื่อให้ถักง่ายขึ้นมีก็จะพับครึ่งลวดก่อนนะคะ แล้วก็จะถัก X จำนวน สิบ ครั้งค่ะ ก็จะสอดเข็มใต้ลวดนะคะ แล้วเกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาค่ะ เกี่ยวไหมผ่าน สองห่วงบนเข็มค่ะ ก็จะได้ตัวของลาย X หรือว่าคอทอแล้วนะคะ ทำต่ออีก เก้า ครั้งค่ะ ก็จะได้แถวเริ่มต้นงานมาแล้วค่ะ แล้วก็จะถักแถวที่หนึ่งนะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ พลิกงานค่ะ ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ ในหลักแรกค่ะ ถักลาย T นะคะ ลงในสองหลักถัดไปค่ะ ถักลาย F นะคะ ในสี่หลักถัดไปค่ะ ถักลาย T นะคะ ในสองหลักถัดไปค่ะ หลักสุดท้ายจะถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ แล้วดันชิ้นงานขึ้นด้านบนนะคะ ให้เหลือลวดยาวประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ จากนั้นพับปลายลวดลงค่ะ อาจใช้คีมช่วยบีบให้สนิทมากขึ้นค่ะ แล้วก็ถักโซ่จำนวนสองโซ่นะคะ ถัก X ลงในช่องเดิมค่ะ โดยถักทับปลายไหมไปเลยค่ะ แล้วถักหนึ่งทีนะคะ ในสองหลักถัดไปค่ะ ถัก หนึ่ง เอฟ ในสี่หลักถัดไปค่ะ แล้วก็ถักทีในสองหลักถัดไปค่ะ หลักสุดท้ายจะถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ จากนั้นถักเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกนะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ แถวที่สองจะถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ลงในทุกหลักค่ะ ที่โซ่สองตรงมุมนะคะ เราจะถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ลงไปค่ะ แล้วถักโซ่จำนวนสองโซ่นะคะ ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ลงในห่วงโซ่เดิมค่ะ และถัก X ลงในทุกหลักที่เหลือค่ะ แล้วก็ถักเลื่อนห่วงนะคะ ติดกับหลักแรกค่ะ เกี่ยวไหมผ่านห่วงค่ะ ตัดไหมนะคะ แล้วก็ดึงไหมออกค่ะ ก็จะได้ตัวของใบไม้ไซส์ S มาแล้วค่ะ หลังจากทำใบเสร็จแล้วก็ใช้ฟลอร่าเทปพันที่ก้านของใบค่ะ แล้วเราก็จับตัวของใบทั้งสามนะคะ มาติดกันใช้ตัวฟลอร่าเทปพันค่ะ ให้ติดกันค่ะ ต่อด้วยจับตัวของช่อใบนะคะ ที่เราได้มาติดกับตัวของก้านดอกไม้ค่ะ และใช้ฟลอร่าเทปนะคะ พันให้ติดกันค่ะ